โอ้ขาวๆเนาะ ขาวๆ กับสบายดีสบายดีแล้วก็สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่ฮักแพงกันเบิดสุขสุขคน พบพ่อกันยามเช้าๆพี่น้องเลยเนาะทักทายสบายดีแล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube แม่น้องมินตาคือเก่าคือเดิม พบพ่อกันเมื่อนี้ก็ อ่าเปิดภาพออกมาอยู่กลางป่ากลางเล่าพี่น้องเลยสิพาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เข้าป่ามาเนี่ย อ่าไปกับลูกสาวพี่น้องเลยสิพากันเข้าป่าก่อหน่อไม้เนาะไปหาหน่อไม้กันพี่น้องเลย อ่าบ่ฮู้ว่า อ่าสิมีหรือบ่หาหน่อไม้แล้วดูแรงพี่น้องเลย เมื่อวานนี่ฝนตกเนาะ ก็เลยว่าสิพากัน อ่า เข้าป่าแล้วก็ไปหาหน่อไม้ <laughs> อาจึงได้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เนาะ ฝากกดติดตามในเด้อพี่น้องเอ๋ยเนาะผู้ใดเข้ามาใหม่ยังบ่ทันได้กดติดตามก็ได้เพื่อเป็นกำลังแห่งใจเนาะได้ทำคลิปต่อๆไปพี่น้องเอ๋ย ก็บ่ได้ลงคลิปพี่น้องเอ๋ย <laughs> เมื่อวานนี่ก็ได้ อัน เพราะว่าเฮ็ดเวียกเมื่อยเนาะเฮ็ดเวียกเมื่อยแล้วก็ อ่าบ่ค่อยฮอดมีเวลาได้ทำคลิปพี่น้องเอ๋ย อันปลูกมันสับปะหลังเพราะว่าฝนตกแห้งแล้วก็พากันปลูกมันเมื่อวานนี้ อ่ามื้อนี้มีโอกาส เข้าป่าหาหน่อไม้แล้วก็ อ่าสิถ่ายคลิปให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะภาพบรรยากาศพี่น้องเลย โอเคทุกคนเลยเฮาไปน้ำกัน มากับลูกสาวพี่น้องเลยมากับน้องเกี้ยงหาหน่อไม้ก็ได้ ใส่ลูก พุ่นเลาะไปพุ่นพุ่น มา มาแต่เช้าๆพี่น้องเลย พากันมาหาหน่อไม้ มาพี่แล้วลูก เห็นหน่อไม้แล้วพี่น้องเลย เห็นแต่ปลายเพิ่น สิซับเอาหน่อไม้ก่อนบัดนี้ แต่ไฟสายอยู่ <laughs> แต่ไฟสายอยู่ เอาลูก น้ำออกไปจากกัน เอ๊ะ อ๋อยอดเพิ่นพี่น้องเลย ไปหายอดเพิ่นยามนี่ก็ได้ ฝนตกเมื่อวานนี่ก็มีรถยอดเนาะ <laughs> เอาไว้นี่ก็ได้ อ๋อขาวๆเนาะ ขาวๆ นะน้องอ่ะ เงินก้อนไป สุ่มคักคักฝนตกเมื่อวานนี่ <coughs> ป้าพี่น้องเลย หน่อไม้ไผ่ไหม้ หน่อไม้ไผ่ไหม้อ่อนอ่อน เนี่ย อยู่เถียงหน้าอะไรได้พี่น้องเลยบ้านนี้ <laughs> มาปอกอยู่เทิงเถียงเพราะว่าถอกอยู่ตารางเมื่อกี้นี่แหละกะ อย่าคือฮ้อนๆแห้งนะก็เลยขึ้นมาเทิงเถียงพี่น้อง ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูแล้งคักแน่พี่น้องเลยเนาะเมื่อนี้อากาศฮ้อนฮ้อนเมื่อนี้พี่น้องเลยว่าสิขึ้นไปอะนะ เทิงอะนะสวนเนาะ ว่าสิไปเฮ็ดหัวกะมัน เฮ็ดบ่ได้พี่น้องเลยอากาศมันฮ้อนแห้งโจะก่อนเมื่อนี้ ทางอะนะ เด็กน้อยเนาะ อามินตากับพ่อเพิ่นกับเอื้อยพากันเข้าบ้านเบิดแล้วพี่น้องเลย เข้าไปหาซื้อกินน้ำเย็น <laughs> อยู่ตามมาชนบทเฮาก็สิประมาณนี้เด้อพี่น้องเลยเนาะ ก็ อยู่ตามทงไร่ทงนาเสียงมิงจักจันก็ห้องยั่วยั่วอยู่พี่น้องเลยน้องโคกพุ่นเนาะ บ่มีอะนะ ยางติดยังบ่ทันได้อันนั้น ยางอันนะที่เฮาจะเอาไปติดมิงจักจันหั้นนะพี่น้องเลยก็บ่ได้เฮ็ดเนาะ ถ้าเรามียางไปติดได้อยู่ได้นี่โน่นนี่ล่ะพี่น้องเลยห้องแซวแซวอยู่ เป็นจังใดเด้พี่น้องเอ๋ยเนาะแต่ละบ่อนอ่ะ แต่ละหม่องแต่ละบ่อนอากาศเป็นจังใดพี่น้องเอ๋ยฝนตกบ่ ตกเมื่อคืนวานนี่นะทั้งลมทั้งฝนพี่น้องเอ๋ยแห้งแห้งเนาะลมหั่นนะ ก็ช่วงนี้ก็ อ่าอยู่ที่ฝั่งลาวเฮาก็อ่าเกี่ยวกับพยาธิเนาะพยาธิไข้เลือดดำหรือว่า อ่าพยาธิอะนะแฮกแท็กพี่น้องเอ๋ยเนาะแฮกแท็ก อันนะ ทางอันนะ ฝั่งไทยเพิ่นนี่สกัดกั้นก็คือห้ามเอาสัตว์ห้ามหยังเลยเนาะเพิ่นแบบว่าเพิ่นอยาก อ่าห้ามว่าแล้วก็ได้เพิ่น ใช้มาตรการหลายอย่างเนาะเกี่ยวกับปัญหาพยาธินี่นะพี่น้องเลยเพราะว่า ทางภาคใต้ของเรานี่มีคนติดจำนวนหลายเนาะ จากพยาธิดังกล่าวนะเพราะว่า อ่าพยาธิอันไข้เลือดดำนี่ แม่นอยู่ว่าเกิดกับอ่าสัตว์แต่ว่ามันก็สามารถติดต่อสู่คนได้พี่น้องเลยเนาะ ก็ พยาธินี่เกิดมาจากไซเด้เพราะว่าพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นก็งงอยู่บางคนก็ได้เนาะ คือเกิดแต่อยู่สปป.ลาวแท้ว่าซะ แต่ฝั่งไทยนี่ยังพอได้เกิดพี่น้องเลยเนาะแต่ว่าเพิ่น อ่าเกี่ยมป้องกันไว้เนาะ ก็คือ อ่าสองสามวันขึ้นหลังนี่ก็เห็นข่าวหลายซ่องเนาะเพิ่นก็เอาลงเพิ่นก็แบบ เฝ้าระวังว่าซั่นซะเพราะว่าพยาธินี่นะเป็นพยาธิที่ร้ายแรงแบบ อ่า สามารถติดต่อสู่คนได้เนาะโดยการเฮาที่เฮาไปสัมผัสหรือว่าเฮาเอา ซีนหรือว่าเอาเนื้อจากสัตว์ที่อัน อ่าตายหั้นนะมากินพี่น้องเอ้ยเนาะเป็นอาหารเลยสามารถติดสู่คนได้ แล้วก็สองมานี่เฮาก็ไปสัมผัสกับอนาสัตว์นั่นแหละเนาะ แต่มีวิธีป้องกันบ่วิธีป้องกันนี่ก็คือ เฮานี่แหละเนาะทุกคนนี่ก็ห้ามบ่ให้กินสัตว์อ่าห้ามบ่ให้กินเนื้อดิบพี่น้องเลยเนาะ ห้ามบ่ให้กินเนื้อดิบแล้วก็ ในเมื่อเฮาฮู้ว่าสัตว์ตัวนั้นมันตายแล้วเฮาก็เอาไปฝังหรือว่าจูดถิ่มหั้นนะพี่น้องเลย แต่ก็ปราศจากบ่ได้ก็คือบ้านแม่น้องมินตานี่มีงานหลายๆคือคือเว้าอะไรทุกคนเลยเมื่อคืนนี่ก็มีงานบุญ <laughs> มีงานบุญแต่ว่าอ่านะ พามินตาเพิ่นนอนอยู่หน้าบ่ได้เข้าบ้านเมื่อคืนนี่พี่น้องเลย ทางพ่อเพิ่นเข้าคนเดียวเมื่อคืนนี่ อยู่ไห้อยู่หน้ากะเงียบสงบแบบนึงพี่น้องเลยเนาะกะตามธรรมชาตินี่ล่ะ กะผู้ใดเคยอยู่กะพ่ออยู่พี่น้องเลยแต่ว่าพี่น้องทาง อ่าเพิ่นอยู่แถวในเมืองเพิ่นออกมาอยู่ถ้าตามบ้านนอกคอกนาแบบนี้กะสิแตกต่างกันได้พี่น้องเลย กะ สิอยู่บ่ได้คือว่าแหละเนาะเฮาเคยอยู่แบบในเมืองแล้วหั้นนะเฮ็ดเวียกมานี่ ลงไปหาหน่อไม้แต่เช้าๆพุ่นล่ะพี่น้องเลย ก็เลยอัดคลิปหน่อยนึงให้พ่อแม่พี่น้องที่ เอฟ ซี พ่อบ่ลืมกันเนาะ จังใดก็อย่าลืมฝากกดติดตามในเด้อพี่น้องเลย ก็ว่าอยากออกไปหาถ่ายคลิปทางนอกอยู่แต่ก็เวียกหลายโพดเนาะก็เลยบ่ได้ไปทางใดพี่น้องเลย ก็สิถ่ายทำวิถีชีวิตเจ้าของนี่ละเด้อเนาะให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งน้ำกัน อ่า ว่าสิเป็นจังใดแม่น้องมินตาสิอยู่รอดบ่หรือจังใดก็ติดตามไปน้ำกันในล่ะพี่น้องเลย อ่าช่วงนี้ก็เศรษฐกิจเงินเฟ้อเนาะเงินกีบลาวอ่อนแห้งแห้งพี่น้องเลยอ่อนค่ะแม่น้องมินตาลงคลิปไปเมื่อก่อนน่ะก็หลายคนเพิ่นก็ คอมเมนต์เข้ามาเนาะ คอมเมนต์เข้ามา เพิ่นว่าให้เก็บเงินกีบไว้ก่อนว่าสั้นบ่พอใช้ตอนนี้ให้มาใช้เงินบาทก่อน <laughs> ก็บังเอิญบ่ได้หาเงินบาทซ้ำพี่น้องเลยเนาะเงินบาทไทยก็บ่มี กะ เงินเดือนของแม่น้องมินตานี่ก็เป็นเงินกีบลาวพี่น้องเลยถามว่า อ่า ถามว่าอยากไปเที่ยวไทยเนาะ ในกรณีที่อยากไปเที่ยวไทยหรือว่าไป ทัศนะไปเที่ยวไทย นี่ก็ค่อนข้างอยากลำบากอยู่พี่น้องเลยมนุษย์เงินเดือนคือแม่น้องมินตานี่แบบว่า เงินเดือนเป็นเงินกีบนะ ในกรณีเป็นเงินกีบออกมาแล้วเพื่อสิไปแลกเป็นเงินบาทไทยมันก็หลายพี่น้องเลย โอ้ตอนนี้อ่ะรู้สึกแบบอ่า รู้สึกแบบคือแบบบ่มีแบบแววแบบว่าสิได้ไป เดินทางไกลดอกพี่น้องเอ้ยเนาะก็เนื่องมาจากเศรษฐกิจเงินเฟ้อนี่ละเงินกีบลาวอ่อนค่าหลายเนาะ อ่าเพื่อสิได้เงินหนึ่งพันบาทนี่ก็แม่น้องมินตาหาละโตพี่น้องเอ้ยจักสิไปหาอยู่ไสเนาะ เงินเดือนนี่ก็ เพื่อสิมาแลก ได้ เป็นเงินบาทนี่ก็มันก็หลายแสน พี่น้องเอ้ย ก็ค่อนข้างสิลำบากอยู่ตามการวางแผนก็ว่าอยากไปเที่ยวทางฝั่งไทยก็ได้ ที่แรกก็นัดกันกับโมไว้อยู่เนาะว่าอยากไปเที่ยวหั่นละแต่ในเมื่อมันเป็นแบบนี้แล้ว แห่งลำบากไปพี่น้องเลย แห่งลำบากแบบว่าอยากแลกอะนะเอาเงินกีบแลกเป็นเงินบาทไทยอะนะมันค่อนข้างอยากลำบากเนาะ มันอยากนักแฮง <laughs> นักหน่วงพี่น้องเลย แต่ก่อนนะแต่ก่อนโควิดนี่แม่น้องมินตาได้ไปเที่ยวเรื่อยอยู่ได้พี่น้องเลยทางฝั่งไทยค่ะเนาะกับบ่ไปไกลดอก ก็แถวมุกดาหารนี่ละแต่ก็พ่อได้ไปอยู่แต่ก่อนนะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้นะบ่ได้ไปแล้ว เนาะ บ่ได้ไปแล้ว เพื่อสิเอาเงินกีบห้ามาแลกเป็นเงินบาทไทยมันกัน ถือว่าอืดนะพี่น้องเลยมันหลายเนาะ แต่ถ้าพี่น้องฝั่งไทยมาเที่ยวทางฝั่งลาวนี่ แม่น้องมินตาว่า โอกาสดีเลยพี่น้องเลยเนาะเพราะว่าหนึ่งพันบาทนี่ได้ตั้งหาได้ตั้งหกแสนเจ็ดแสนพี่น้องเลย ได้หลาย <laughs> ได้หลายแสนหลายล้านเนาะแต่มาเที่ยวฝั่งลาวนี่แลกเงินหม่งว่าหมื่นหนึ่งสองหมื่นนี่ก็เป็นตึ๊บได้พี่น้องเลยหลายหลายเนาะ ได้เงินหลาย <laughs> แต่ก็อ่าจ่ายเบิดข้าวเดียวเด้อเนาะเนื่องมาจากสินค้าทุกอย่างแพงแพงพี่น้องเลย แพงหลาย อ่าจังใดก็ลุ้นไปน้ำกันเนาะว่าสิเป็นจังใดต่อไปก็ทุกคนก็ติดตามคลิปทางแม่น้องมินตาในล่ะเด้อเนาะ สิคอยอัปเดตให้เบิ่งอยู่ว่าสิเป็นจังใดต่อไป อ่าสิมีการเปลี่ยนแปลงบ่เนาะวิถีชีวิตครอบครัวของแม่น้องมินตา ตอนนี้ก็รู้สึกว่าเมื่อยๆพี่น้องเลย <laughs> เมื่อยไปเฮ็ดน้ำสวนเนาะเฮ็ดน้ำหัวน้ำสวนนี่ก็เมื่อยได้ทุกคนเลย บ่เฮ็ดก็จักสิว่าจังใดเนาะก็เนื่องมาจากเศรษฐกิจเฮานี่ล่ะบางคนเพิ่นก็ว่าดูมันแท้ไปเฮ็ดหัวเฮ็ดสวน แต่ถ้าว่ามีแล้วหั้นนะ ในความคิดของพี่น้องมินตานี่ก็พ่ออยากพักผ่อนอยู่พี่น้องเลยแต่ว่า อ่า ในกรณีที่เศรษฐกิจแบบนี้ถ้าเฮาบ่เฮ็ดก็มันก็บ่ได้เลยพี่น้องเลยเนาะเฮา โอเคเด้อเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สิประมาณนี้ล่ะพี่น้องเอ้ยทักทายพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เนาะ อาจังใดก็ขอขอบคุญขอบคุณหลายๆเด้อที่เข้ามาติดตามรับชมพี่น้องเอ้ยอันใดบ่สมมาภาควรก็กะขอโทษขออภัยหลายๆเนาะ ไปพบกันในอีกคลิปต่อไปเด้อสำหรับคลิปนี้สบายดีสบายดี